คุณศิลป์นี่แกเป็นข้าราชการ ย้ายไปอยู่ทางเหนือตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสิบ เสร็จแล้วแกก็มีเพื่อนรุ่นเดียวกันคนหนึ่งออกทำงานด้วยกัน ชื่อสุธี ทั้งคุณศิลป์แล้วก็สุธีก็มีความสนิทสนมรักใคร่กันมากทำงานอยู่ในสำนักงานเดียวกัน เสร็จแล้วพอคุณศิลป์ย้ายขึ้นเหนือไปไม่นานก็ไปชอบผู้หญิงคนหนึ่ง ในที่สุดก็ตัดสินใจใช้ชีวิตคู่ด้วยกัน จากนั้นก็ตระเตรียมการจัดงานมงคลสมรสตามประเพณีนิยมของท้องถิ่นทางเหนือ ซึ่งทางฝ่ายเจ้าสาวเขาต้องการจะให้จัดงานใหญ่โตถึงก็ต้องล้มวัวล้มควายมาจัดเป็นอาหารเลี้ยงแขก เพราะว่าออกการ์ดเชิญไปจำนวนไม่น้อย แขกที่รับเชิญ ทางคุณศิลป์ฝ่ายเจ้าบ่าว แล้วก็ทางฝ่ายเจ้าสาวก็มีเยอะ เมื่อกำหนดวันงานแน่นอน ออกการ์ดเชิญ สุธีเพื่อนรักก็มาแอบกระซิบบอก บอกว่า เดี๋ยวอ้วจะเอาเนื้อควายให้ลือนะไม่ต้องไปซื้อที่ไหนอ่ะ เสียเงินนิดหน่อยจะได้ของเยอะไม่ต้องไปซื้อตลาดอ่ะมันแพง คุณศิลป์สงสัยก็ถามสุธีว่า หมายความว่ายังไงอ่ะเสียเงินน้อยจะได้ของมาก เดี๋ยวอ้วจะให้ลูกน้องไปขโมยควายมาฆ่าในถ้ำที่ป่าหลังสำนักงานเราอะรับรองว่าต้องได้ทั้งเนื้อสดๆอ่าเหนียว อ่าทั้งเอามาทำอาหารได้ทันเวลานี่มันอร่อยนะเนื้อสดนี่นะ คุณศิลป์ฟังแล้วก็ตกใจไม่นึกว่าสุธีจะไปขโมยควาย ก็เลยได้แต่ห้ามปรามบอกว่าเฮ้ยอย่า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 ทำอย่างนั้นนะมันไม่ดี งานมงคลด้วย เฮ้ยกว่าเราไม่ได้ลงมือเองสั่งให้ลูกน้องไปจัดการไม่ต้องวุ่นวายอะไร หรืออยู่เฉยๆไม่ต้องกลัวเลยอ้วจัดการให้เรียบร้อยได้เนื้อมาทันงานแน่ ลูกน้องอ้วมันชำนาญ อย่าเอาดีกว่านะอ้วไม่ชอบอ้วไม่สบายใจประเดี๋ยวลูกน้องหรือได้ใจกลายเป็นโจรปล้นควายชาวบ้านนะบาปมันจะตกหนักทั้งลือทั้งอ้วนะที่เป็นต้นเหตุอ่ะ เฮ้ยหรืออยู่เฉยๆนะอย่าขี้ขลาดไปหน่อยเลย ไอ้เราทำแบบนี้มันไม่ได้ขโมยจริงจังอะไรหรอกประเภทสมัครเล่นแค่ครั้งเดียวเท่านั้นเนี่ย สนุกสนุกนะ รับรองว่าหรือไม่มีอะไรต้องเกี่ยวข้องเรื่องนี้แล้วเดี๋ยวโอ้รับผิดชอบทั้งหมดนะนะ เออ ไปเชื่ออะไรว่าเรื่องบุญเรื่องบาปเออโง่เปล่าๆ ควายตัวหนึ่งถ้าซื้อเนี่ยตกเป็นพันนะ นี่หรือแค่เลี้ยงเหล้ามันหน่อยไอ้ลูกน้องอ้วแค่ไม่กี่ร้อยบาทนะเชื่อว่าจะน่าไม่ต้องคิดอะไรมากอะ บาปบุญเวรกรรมอะไรมีที่ไหนทำใจสบายเลยเว้ย พอคุณศิลป์ได้ยินเพื่อนสนิทพูดอย่างนั้นก็ เฉยๆแล้วก็ชักจะคิดคล้อยตามเอ๊ะคนเรามันก็ย่อมมีความโลภอยู่ในสันดานจริต ก็คิดซิว่าเสียเงินน้อยได้ของเยอะ เวลานั้นไม่รู้อะไรมาดลใจให้เห็นผิดเป็นชอบก็คิดว่าคงจะเป็นเพราะไม่เชื่อเรื่องเวรกรรมมาก่อน ไม่เชื่อเรื่องบุญเรื่องบาปนะ คนแบบนี้ทำอะไรได้หมดอะไม่สนใจทางชั่วหรือทางดี ทีนี้คุณศิลป์ก็ชักเสียงอ่อนแล้ว มันจะดีเหรอเดี๋ยวกลัวมันจะลำบากทีหลังนะ รับรองนะไม่มีอะไรเกิดขึ้นหรอกตกลงนะว่าจะได้สั่งลูกน้องจัดการซะเลย อ่ะจะหรือรับรองแน่นอนไม่มีเรื่องพาดพิงมาถึงอ้วอ้วก็โอเค นายสุธีก็แสดงความดีใจออกมาอีกครั้งก็รีบไปจัดการสั่งลูกน้องที่อยู่ในสำนักงานเดียวกัน ส่วน คุณศิลป์ก็มัวจะจัดแจงเรื่องของชำร่วยนะเตรียมพิธีการเกี่ยวกับเรื่องแต่งงาน พอได้เนื้อควายมาก็คิดจะทำเนื้อสเต๊ะเลี้ยงแขกให้ลือชื่อ ส่วนเครื่องในก็จะต้มจะได้ปรุงอาหารอย่างอื่นให้อร่อยอย่างเคยที่ไม่เคยมีใครทำมาก่อนในจังหวัดนี้ ก่อนกำหนดวันแต่งงานของคุณศิลป์เพียงวันหนึ่ง เจ้าสุธีเพื่อนรักก็ได้ให้ลูกน้องไปคอยแอบดักดูพวกเลี้ยงควายว่ามันเผลอเมื่อไหร่ก็จะจัดการต้อนไล่เอาไปทันที ไปเจอควายอ้วนพีตัวหนึ่งกำลังยืนกินหญ้าอยู่ชายป่าก็มีเด็กคอยเลี้ยง พวกขโมยควายสมัครเล่นก็พอใจเจ้าควายตัวนี้แล้วล่ะก็แอบคอย พอเลยเที่ยงวันไปแล้วเด็กเลี้ยงควายมันคงจะหิวข้าวก็เดินกลับไปกินข้าวที่บ้านก็ปล่อยให้ควายอ้วนยืนเล็มหญ้าเพลินอยู่ แถวๆนั้น มันไกลจากบ้านผู้คนนะ แล้วก็แถวนั้นก็ไม่เคยมีวัวควายใครหายมาก่อน สมัยนั้นทางเหนือเขาถือว่าควายนี่เป็นสัตว์ที่มีบุญคุณต่อเพื่อนมนุษย์ เพราะว่าคนเรานี่ ได้อาศัยกำลังแรงงานของควายทำไร่ไถนา เมื่อหมดฤดูการทำนาเขาก็ปล่อยให้เป็นอิสระเข้าไปหากินในป่าในดงตามใจชอบไม่กักขังเอาไว้ในบ้านเหมือนกับทางภาคกลาง ทุกหมู่บ้านทางเหนือเนี่ยส่วนมากเขาจะปฏิบัติแบบเดียวกัน ควายก็เลยพากันไปหากินหญ้าในป่า เป็นฝูงใหญ่ พวกสัตว์ร้ายอื่นๆก็ไม่สามารถจะทำอันตรายพวกวัวควายเหล่านี้ได้ก็เพราะว่า กลัวเขามันแล้วตัวมันใหญ่อ่าแล้วบางทีมันก็รุมรุมขวิดเอาก็มี ครั้นเมื่อถึงฤดูทำนาของชาวบ้านเจ้าของควายเขาก็จะเข้าป่าตามควายของตัวกลับบ้าน ควายของใครก็ของมันไม่มีปะปนสับสน ควายใครก็เข้าคอกคนนั้นแหละไม่มีการจูงผิดตัว ไม่เคยมีปรากฏว่าควายของใครสูญหายไม่มีการลักขโมยควายอันนี้นับเป็นประเพณีอันดีงาม ควรแก่การยกย่องสรรเสริญ แต่ว่าในเวลาปัจจุบันนี้คงจะไม่มีให้เห็นอย่างนี้แล้วเพราะว่า มนุษย์ส่วนมากจิตใจเริ่มเสื่อมจากศีลธรรม เหมือนอย่าง แค่นายสุธีนี่เป็นตัวอย่างเนี่ยอ่าอันนี้ไปจากกรุงเทพ ไม่ค่อยนึกถึงเรื่องบาปเรื่องบุญอะไร เพราะฉะนั้นตอนนั้นนะเด็กเลี้ยงควายมันเดินกลับไปกินข้าวก็ไม่ได้คิดเฉลียวใจควายของตัวจะถูกขโมย พวกลูกน้องของเจ้าสุธีซึ่งแอบดักดูอยู่ก่อนแล้วพอเห็นเด็กเดินคล้อยหลังไปไม่นานก็พากันออกมา จับควายทั้งฉุดทั้งลากทั้งดึง ผลักตีด้วยไม้ให้เดินอ่าเจ้าควายที่น่าสงสารแม้จะดื้อไม่ยอมไปแต่พอถูกฉุดกระชากลากกันอย่างไม่ปราณีปราศัย แถมยังถูกเฆี่ยนตีอย่างน่าสงสารอ่า ถูกลากถูลู่ถูกังไปตลอดทาง แม้มันจะแสนรู้ส่งเสียงร้องไปตลอดทางก็ไม่มีใครสามารถจะช่วยเหลือมันได้เลย ที่สุดพวกขโมยควายสมัครเล่นพวกนี้ก็นำเจ้าควายเคราะห์ร้ายไปซ่อนไว้ในถ้ำหลังสำนักงานอย่างมิดชิดไม่มีใครสามารถจะตามพบได้ พอตอนบ่ายแดดร่มลมตกเด็กน้อยเจ้าของควายออกจากบ้านก็เดินตรงไปชายป่าที่ปล่อยให้ควายกินหญ้าไว้ พอไม่เห็นมันอยู่ที่นั่นก็เที่ยวตามหา เพราะไม่เคยปรากฏว่าควายตัวนี้เคยไปห่างไกลจากป่ามาก่อนเคยปล่อยไว้ที่ไหนก็อยู่แถวนั้นแหละ เด็กเที่ยวหาจนตกเย็นก็ไม่เจอ มันก็ร้องไห้อ่าเสียอกเสียใจเดินร้องไห้กลับไปบ้านไปบอกพ่อแม่ เมื่อพ่อแม่รู้ว่าควายหายก็ตกใจรีบจัดแจงพาลูกออกตามหาเพราะว่ามันเป็นสมบัติที่มีค่าของบ้านเนี่ย อ่ามีค่าพอๆกับชีวิตลูกชายละ เพราะว่าได้อาศัยกำลังแรงงานช่วยทำไร่ไถนาพอเลี้ยงชีวิตไม่ให้อดให้อยากไปวันๆเท่านั้นไม่ได้มั่งมีอะไร บัดนี้ปรากฏว่ามนุษย์ใจทรามมาลักขโมยควายไปก็เท่ากับตัดมือตัดเท้าหมดหนทางที่จะทำมาหากินได้ พ่อลูกออกเดินเที่ยวตามหากันไปในท้องทุ่งป่าเขาหมู่บ้านต่างๆก็ไม่พบวี่แวว เพื่อนบ้านอื่นๆก็พากันบอกเป็นเสียงเดียวว่าไม่เจอไม่เห็น สองพ่อลูกก็ร้องไห้ร้องกันทั้งพ่อทั้งลูก จนพลบค่ำ เดินติดตามหาควายจนล่วงเข้ามาถึงหน่วยงานสำนักงาน ของคุณศิลป์เนี่ย เจ้าสุธีก็เห็นก็พอดีก็ใช้คนงานออกไปขับไล่สองพ่อลูกนี่ไปออกไปนอกเขตสำนักงาน พ่อก็บอกกับลูกชายบอกควายมันคงจะเข้าไปหากินในป่าลึกพรุ่งนี้มันคงจะออกมาเองถ้าไม่ออกมาพรุ่งนี้เช้าค่อยติดตามเข้าไปค้นหาด้านหลังสำนักงานที่นี่ใหม่ พูดจบก็เดินทางกลับบ้านอย่างคนหมดหวังแล้วอิดโรย หมดอะไรในชีวิต อาหารเย็นก็ยังไม่ตกถึงท้อง ภาพของสองพ่อลูกในเวลานั้น เป็นที่น่าสงสารของชาวบ้านผู้ที่รู้เห็นเหตุการณ์เป็นอย่างยิ่ง ตกดึกคืนนั้น นายสุธีกับลูกน้องคู่ใจหลายคนต่างก็พากันเลี้ยงเหล้าเลี้ยงอาหาร จากจำนวนเงินที่คุณศิลป์มอบให้ไปหกร้อยบาท เป็นที่ร่าเริงสนุกสนานกันในถ้ำหลังสำนักงานนั่นแหละ พอหน้าเริ่มตึงๆก็พากันจับควายที่ขโมยมามัดขึงพืช เจ้าสุธีกับลูกน้องก็เตรียมลงมือช่วยกันฆ่าควาย โดยจะใช้มีดแทงคอแล้วก็ช่วยกันจับมัดมือมัดขาไม่ให้มันดิ้น ควายตัวใหญ่น่าสงสารก็ส่งเสียงร้องเหมือนจะรู้ชะตาชีวิตของตัว ร้องขอชีวิตมันก็พยายามดิ้นรนให้หลุดพ้นจากความทารุณโหดร้าย แต่ก็หมดหวังนะได้แต่กรอกตาไปมาอย่างน่าเวทนาสงสาร เป็นสัญชาตญาณไม่ว่ามนุษย์หรือสัตว์เนี่ยย่อมจะมีความรู้สึกกลัวรู้สึกโกรธรู้สึกอาฆาตพยาบาท มันก็เพ่งตาจ้องมองน้ำตาไหลพรากออกมา ดูพวกมนุษย์ใจร้ายกำลังจะทำลายชีวิตของมันด้วยความโกรธแค้น แต่มันก็ทำอะไรไม่ได้สัตว์มันก็มีความรักตัวกลัวตายรักชีวิตเหมือนกับมนุษย์เราเหมือนกัน แต่พวกฆ่าควายสมัครเล่นพวกนี้กำลังเมาหน้าตาชาไปหมดก็มุ่งหวังจะฆ่าให้ตายเพื่อจะเอาเนื้อมาทำประโยชน์ตัวเองเท่านั้นไม่ได้คิดอะไร ไม่เคยมีความสงสารเมตตา คิดว่าบาปไม่มีบุญไม่มีกรรมไม่มีจะสนองอะไร พอมัดมันแล้วก็ช่วยกันจับไม่ให้มันกระดิกตัวได้ก็ลงมือเอามีดแทงที่คอมันหลายครั้งซ้ำไปซ้ำมาจนเลือดแดงฉานพุ่งกระฉูดอย่างกับน้ำไหลนองพื้นอย่างกับน้ำพุแตกเลย เจ้าควายนี่ร้องครวญครางดิ้นทุรนทุรายด้วยความเจ็บปวด ชักดิ้นชักงอดวงตาก็มองดูคนเชือดด้วยความอาฆาตพยาบาท คล้ายๆกับมันจองเวรก่อนที่จะหมดลมขาที่ถูกยึดด้วยเชือกแล้วก็คนเนี่ย ขาทั้งสี่นี่สั่นริกเชียพักหนึ่งก็หยุดนะแล้วมันก็หมดลมหายใจตายไปในทันใดนั่นเอง ตอนนั้นน่ะเลือดสดๆไหลพุ่งออกมาจากทางจมูกทางปากของมัน สุธีกับลูกน้องก็จัดการตัดคอแล่เนื้อเถือหนังตัดขาแบ่งออกสี่ อ่า ข้างหน้าข้างหลัง บางคนก็ผ่าท้องเอาเครื่องในออกมีลำไส้ปอดตับหัวใจหั่นออกมาเป็นชิ้นชิ้น เพื่อง่ายต่อการลำเลียงขนส่งไปในงานแต่งงานของคุณศิลป์ เช้ามืดก่อนฟ้าสางนายสุธีกับลูกน้องก็เอารถขนเนื้อควาย ไปส่งที่บ้านคุณศิลป์ในเมือง ก็จัดการยกเข้าครัวแยกออกปรุงเป็นอาหารต่อไปเพราะว่าวันรุ่งขึ้นนี่จะเป็นวันแต่งงานแล้ว ส่วนเจ้าของควายสองพ่อลูกตื่นแต่เช้ามืดก็ออกตามหาควายที่หายไป ผู้ที่เป็นพ่อนี่นอนไม่หลับทั้งคืน แกไม่รู้หรอกว่าควายที่แกรักเหมือนกับสมาชิกในครอบครัวนี่ บัดนี้ได้ถูกฆ่าแยกชิ้นส่วนนำไปปรุงเป็นอาหารแล้ว คุณศิลป์ก็สงสัยว่าหากพวกแขกที่รับเชิญมาเลี้ยงอาหารคืนนั้นรู้ว่าเนื้อควายที่ถูกปรุงอาหารนั้น คลุกเคล้า ด้วยชีวิตและน้ำตาของชาวนาจนๆมันเป็นคู่ทุกข์คู่ยากของสองพ่อลูก เป็นชีวิตที่เศร้าหมอง พวกแขกก็คงจะกลืนไม่ลงคอ แม้ว่ามันจะอร็ดอร่อยยังไงก็แล้วแต่ ชายเจ้าของควายกับลูกก็เที่ยวติดตามหาควายคู่ทุกข์คู่ยากของแกแทบพลิกป่า แล้วก็สอบถามชาวบ้านตลอดทางว่าเห็นควายแกพลัดหลงมาบ้างไหม ชาวบ้านที่รู้เรื่องดีเห็นสองพ่อลูกบุกป่าฝ่าดงไม่คิดถึงความยากลำบาก เที่ยวตามหาจนแทบเลือดตากระเด็นก็อดสงสารไม่ได้ ครั้นจะบอกตรงๆก็กลัวอิทธิพลของสุธี เพื่อนคุณศิลป์เนี่ย ก็ได้แต่บอกว่าเวลานี้ไม่มีตัวตนแล้ว ไม่ต้องไปหาให้เสียเวลาหรอก สองพ่อลูกเมื่อได้ยินอย่างนี้ก็ใจหายหมดกำลังใจความรู้สึกเหมือนกับใครมาควักเอาหัวใจออกถึงกับร้องไห้สะอึกสะอื้น ถามชาวบ้านก็ไม่มีใครกล้าบอก ในที่สุดก็ได้กลิ่นคาวเลือดคล้ายๆกับวิญญาณน้องควายมาบอกนำทางให้สองพ่อลูกได้กลิ่นคาวเลือด อาศัยนำทางไปถึงที่ฝังซากควาย พอรู้แน่ว่าเป็นที่ฝังซากก็ลองขุดดูก็พบซาก พบเขาหนังควาย ผู้เป็นพ่อก็จัดแจงแบกเขาควายขึ้นบ่าเดินร้องไห้ไปยังที่ทำการสำนักงานของคุณศิลป์ เพื่อขอความเป็นธรรม ให้ผู้อำนวยการสำนักงานช่วยทำการสอบสวน แกก็ก้มลงกราบผู้อำนวยการแล้วก็ร้องไห้เพราะว่ารู้แน่ชัดแล้วว่า คนร้ายที่ฆ่าควายของแกเนี่ยทำงานอยู่ในหน่วยงานแห่งนี้ ขอให้หาตัวแล้วก็จัดการกับผู้ฆ่าควายด้วยความยุติธรรม ความจริงผู้อำนวยการและคนในสำนักงานรู้เรื่องกันดีว่าใครเป็นตัวการฆ่าควาย แต่ก็รู้เมื่อสายไปซะแล้วก็แก้ไขอะไรไม่ได้ก็จำเป็นที่จะต้องช่วยผู้ใต้บังคับบัญชาเพื่อชื่อเสียง ก็สั่งให้ผู้จัดการเป็นผู้สอบสวนพอเป็นพิธีเท่านั้น แล้วในที่สุดก็บอกว่าไม่สามารถจะจับมือใครดมได้ ไม่สามารถจะหาตัวผู้ที่ฆ่าควายได้แล้วก็รู้สึกเสียใจด้วย แม้ว่าเจ้าของควายจะร้องไห้สะอึกสะอื้นร้องขอความเป็นธรรมสักแค่ไหนก็ไม่เกิดผล ทั้งผู้ใหญ่บ้านและชาวบ้านทั้งหลายก็เกิดความสงสาร ก็เลยช่วยกันพูดบอกว่า เออไหนๆควายของแกมันก็ตายไปแล้วว่ะ ก็ขอให้แกได้รับการชดใช้เป็นเงินเป็นทองเพื่อที่จะได้นำไปซื้อควายตัวใหม่มาใช้งานแทนตัวเก่าก็แล้วกันนะครับจะได้จบเรื่อง ซึ่งการนี้ทางผู้จัดการเขายินดีออกเงินของหน่วยงานเพื่อชดใช้ค่าควายแก่ ผู้ชายคนนี้แต่ว่าเขาปฏิเสธไม่ยอมรับเงินที่ว่าเนี่ย เพราะฉะนั้นผู้ใหญ่บ้านก็เลยบอกเขาอีกบอก ก็ทุกคนก็พยายามจะช่วยแกแล้วแต่มันก็สุดความสามารถ มีปากก็พูดอะไรไม่ได้ถ้าพูดมากไปก็เท่ากับหาความเดือดร้อนมาใส่ตัวเปล่าๆเจ้าของควายกับลูกชายหมดที่พึ่งหมดหวังจะพึ่งพาใครไม่มีใครจะช่วยเหลือให้ความเป็นธรรมแก่เขาได้ ทั้งๆที่ทุกคนทุกฝ่ายต่างก็รู้กันเต็มอก ด้วยความโกรธแค้นที่ทำอะไรกับคนผิดไม่ได้ ก็ไปเอาพริกกับเกลือแล้วก็ธูปมาจุด ปักไว้ที่ซากหัวควายตรงหน้าที่ทำการสำนักงานแห่งนั้น ทั้งชาวบ้านและผู้ที่ทำงานในสำนักงานต่างก็มามุงดูด้วยความสนใจอยากจะรู้ว่าชายเจ้าของควายจะทำอะไร พอเห็นสองพ่อลูกสะอึกสะอื้นก็อดสงสารไม่ได้บางคนใจอ่อนก็พลอยน้ำตาไหลไปด้วย เมื่อนึกถึงอกเขาอกเราเพราะว่า อืมสงสาร นอกจากพวกที่มีจิตใจแข็งกระด้างไม่รู้จักบาปจากกรรมเท่านั้นที่ไม่มีความรู้สึก และพิธีของชายเจ้าของควายก็เริ่มขึ้นท่ามกลางฝูงชนที่ล้อมดู เริ่มต้นโดยการปักธูปที่ซากเขาควายจากนั้นก็จัดการเผาพริกเผาเกลือ แล้วก็ร้องสาปแช่งขึ้นด้วยเสียงอันดังข้าขอสาปแช่งไอ้คนที่มาฆ่าควายซึ่งเป็นสัตว์ที่มีคุณต่อมนุษย์ หรือว่าใครก็ตามที่มีส่วนรู้เห็นเป็นใจก็ดีขอให้มันชิบหายวายวอด ขอให้มันถูกฆ่าตายด้วยของมีคมเขี้ยวงา ขอให้มันตายด้วยความทุกข์ทรมานเหมือนอย่างควายที่มันฆ่า ขอให้มันกับพวกจงอย่าได้รอดพ้นเวรกรรมที่มันก่อขึ้น ขอให้มันประสบความฉิบหายได้รับผลทั้งชาตินี้และชาติหน้าชดใช้เวรกรรมที่มันก่อขึ้นทุกชาติทุกชาติไป ขณะที่ชายเจ้าของควายทำพิธีสาปแช่งมือก็หยิบพริกหยิบเกลือขึ้นมาเผา ปากก็ส่งเสียงแช่งพลาง ทั้งพริกทั้งเกลือนี่ส่งกลิ่นคละคลุ้งแสบหูแสบตาไปหมด คนที่ยืนล้อมรอบดูอยู่ในอาการนิ่งเงียบตาก็จ้องมองดูหูก็คอยฟัง ไม่มีใครกล้าพูดจาซุบซิบอะไร เหมือนต้องมน หลังจากเสร็จพิธีเผาพริกเกลือสาปแช่งแล้วสองพ่อลูกก็ช่วยกันแบกเขาควายและหนังเดินกลับบ้าน ต่อมามีผู้ที่ทนไม่ไหวที่เจ้าของควายไม่ได้รับความเป็นธรรมในครั้งนี้ก็ทำการเขียนรายงานเหตุการณ์ส่งไปยังสำนักงานใหญ่ของหน่วยงาน เพื่อขอความเป็นธรรมให้แก่เจ้าของควาย ทางสำนักงานใหญ่เมื่อได้รับรายงาน เรื่องที่เกิดขึ้นพาดพิงถึงเจ้าหน้าที่ก็ไม่ได้นิ่งนอนใจ จัดตั้งกรรมการขึ้นมาสอบสวนทันทีแต่ก็คงไม่ได้เรื่องราวอะไรมากเพราะไม่มีใครกล้ายืนยันเป็นพยาน ไปหาหลักฐานอะไรแน่นอนไม่ได้ นะ ทั้งคนที่เขียนรายงานเหตุการณ์ฉบับนี้ก็ยังไม่กล้าลงชื่อจริง ก็เลยถือว่าเป็นแค่บัตรสนเท่เพราะว่ากรรมการไม่สามารถจะหาพยานหลักฐานมาคลี่คลายเรื่องนี้ให้แจ่มแจ้งพอที่จะมัดตัวคนผิดได้ ตกลง นายสุธีกับลูกน้อง รวมทั้งตัวคุณศิลป์ เองด้วยเนี่ยก็อยู่อย่างลอยนวลอย่างคนบริสุทธิ์ไม่มีความผิด กฎหมายบ้านเมืองไม่สามารถจะเอาผิดอะไรได้เลย ก็ได้แต่รอว่าเวรกรรม เมื่อไรที่จะสำแดงเดชออกมาเท่านั้นเองครับ เรื่องนี้น่ากลัวนะครับท่านผู้ฟัง อย่าทำเป็นล้อเล่นไปอ่า ถึงจะเริ่มต้นขึ้นมาจากคนไม่มีความรู้ ไม่มีเงินมีทองอะไรคือคิดว่าเขาไม่มีปัญญาอะไรมาสู้รบปรบมือ ไม่มีปัญญาอะไรจะมาเอาผิดกับตัวได้แต่ว่าเทวดาฟ้าดินคอยจ้องอยู่ครับ เรื่องของบาปบุญคุณโทษท่านผู้ฟังมีเรื่องเกิดขึ้นที่ตำบลเขาไม้แก้วสมัยที่ยังเป็นป่ารกทึบเป็นที่อาศัยของสัตว์นานาชนิด คือในแปะนี่แกมีนิสัยชอบเข้าป่าล่าสัตว์ ล่าเอามาแจกกันกินบ้างล่าเอาไปขายบ้าง ทั้งๆที่ฐานะของแกก็ไม่ใช่ว่ายากจนอะไรอยู่ได้อย่างสบายๆโดยไม่ต้องไปเบียดเบียนชีวิตสัตว์ที่ไหนเลย แต่นี่นิสัยแกชอบอย่างนี้เอง วันหนึ่งนายแปะก็เตรียมอาวุธในการฆ่าสัตว์เข้าป่าไป วันนั้นก็ไม่เจออะไรเลยที่จะเอามาเป็นสินค้าหรือว่าเอามาเป็นอาหารได้ นอกจากหมีแม่ลูกอ่อนซึ่งมันกำลังหลับตากินระกำหวานอย่างเพลิดเพลิน เหตุที่มันหลับตาก็เพราะว่ามันรำคาญตัวแมลงเล็กๆที่ชอบตอมตามัน นายแปะพอเห็นอย่างนั้น แกก็ตกใจค่อยๆถอยหลังอย่างระมัดระวังเตรียมหลบหนีเอาตัวรอดไว้ก่อน ความที่ตกใจลนลานหรือระวังเกินไปก็ เหลือจะเดาเกิดสะดุดตอไม้ล้มลงเสียงดังโครม หมีมันตกใจลืมตาเห็นแกเข้ามันก็โกรธสัญชาตญาณความเป็นแม่มันก็ต้องห่วงห่วงลูกมันอ่ะมันเป็นหมีแม่ลูกอ่อน มันก็ลืมตัวกลัวตายตรงรี่เขาตะปบในแปะจนหน้าตาแหกเป็นแผลเวอะวะ แต่ว่าเคราะห์ยังดีอยู่ลูกชายตามมาช่วยไว้ทันส่วนหมีได้รับบาดเจ็บแต่ไม่ถึงตายก็หนีเข้าป่าไป เหตุที่เกิดขึ้นคราวนั้นในแปะก็ยังไม่เข็ดแทนที่จะคิดถึงบาปบุญคุณโทษก็เปล่า พอบาดแผลหายดีแล้วก็ชวนลูกชายเข้าป่าอีก เมียก็ทักท้วงต่างๆนานาแกก็ไม่เชื่อไม่สนใจ คนเราลองชอบทำบาปเป็นนิจสินมันก็จะกลายเป็นสันดานที่ขัดไม่ออก เปรียบเสมือนบัวที่อยู่ในโคลนตมก็ย่อมจะเป็นอาหารของเต่าปูปลาแบบนั้นล่ะ วันนั้นแกก็ล่าได้เก้งได้กวางนกไก่จนพอใจก็พาลูกชายกลับที่พัก ชักชวนมิตรสหายมาร่วมวงสุราสนุกสนานคลึกครื้นกันเป็นอย่างยิ่ง ในแปะไม่ได้คิดเลยว่าความสนุกบนความทุกข์ของคนอื่นนั้นมันเป็นบาปเป็นกรรมมากน้อยแค่ไหน สัตว์เหล่านั้นต้องเจ็บช้ำเสียน้ำตาแล้วก็รักตัวกลัวตายเหมือนกับมนุษย์เช่นเดียวกัน เราจะไปรู้หรือว่าเราอาจจะไปพรากลูกพรากพ่อพรากแม่พรากผัวพรากเมียของสัตว์เหล่านั้น เพราะฉะนั้นพูดถึงเรื่องนี้ท่านผู้ฟังก็อยากจะขอร้องว่ากลุ่มคนบางจำพวกชอบพูดว่าไปล่าสัตว์ไปตกปลาเป็นกีฬาอย่างหนึ่ง อันนี้เขาคิดผิดซะแล้วครับ การที่เราไปเบียดเบียนชีวิตเขานี่เป็นบาปอย่างมหันต์ ถ้าเกิดมีใครเขาจ้างวานมือปืนรับจ้าง และพวกมือปืนรับจ้างก็คิดว่าเอ๊ะเราล่ามนุษย์ด้วยกันก็เป็นกีฬาอย่างหนึ่งได้ทั้งเงินได้ทั้งออกกำลังแขนเนี่ยอ้าวแล้วท่านจะว่ายังไงนะ ถ้าหากว่าท่านรู้ล่วงหน้าท่านก็ต้องเกลียดต้องกลัวรักตัวกลัวตายแบบเดียวกับสัตว์เพราะว่าต่างก็มีเลือดเนื้อมีหัวใจต่างก็เกิดมาร่วมรับกรรมเช่นเดียวกัน ทุกคนไม่ว่ามนุษย์และสัตว์ต่างเกิดมาใช้กรรมใช้เวร อันนี้พระท่านบอกเพราะฉะนั้นเราอยู่กันอย่างสันติอย่าเบียดเบียนสร้างเวรสร้างกรรมซึ่งกันและกันเลย มีอะไรจะต้องทำอีกเยอะแยะไปนะที่มันดีกว่า การที่จะเข้าไปล่าสัตว์ ไปเที่ยวล่าชีวิตของ สัตว์โลกที่น่าสงสารพวกนี้นะครับ นายแป๊ะยังขยันสร้างกรรมทำเข็ญกับสัตว์อยู่เนืองๆแล้วแกก็บอกว่าก็เขาสร้างสัตว์มาให้เรากินแล้วไม่บาปอะ ของกินถึงบาปก็บาปนิดหน่อยบาปไม่มากว่าเข้าไปนั่น คนทำผิดเนี่ยมันมักมีข้อแก้ตัวให้ตัวเองเสมอ วันหนึ่งซึ่งเป็นวันที่นายแปะจะต้องจดจำจนวันตายก็มาถึง วันนั้นแกได้ข่าวว่ามีหมูป่ามาขุดเผือกขุดมันของชาวบ้านแถวนั้นกิน แกก็กระหยิ่มยิ้มย่องอยากจะกินผัดเผ็ดหมูป่ากับมะเขือพวงอ่า แกล้มเหล้าขึ้นมา ก็ชักชวนลูกชายแบกปืนเข้าป่าไป เที่ยวด้อมๆมองๆแกะรอยตีนหมูจนกระทั่งเห็นตัวมันอยู่ไม่ไกลกำลังก้มๆเงยๆขุดมันกินอย่างอร็ดอร่อย นายแปะก็เล็งปืนแล้วเสียงเปรี้ยง ผิดไม่โดนนะหมูวิ่งตื้อหายเข้าป่าไปเลย แกอารมณ์เสียสิบอกให้ลูกชายแยกย้ายกันออกติดตามตามกันทั้งวันก็หาไม่เจอ นายแปะก็โมโหใหญ่วันนี้ถ้าไม่ได้หมูกลับบ้านเนี่ยจะไม่กลับอะว่าอย่างนั้น หิวก็หิวเหนื่อยก็เหนื่อยจนไม่มีกำลังขาจะก้าวเดินต่อไปก็บอกลูกชายพักผ่อนสูบยาและดื่มน้ำสักครู่ลูกชายก็เห็นดีด้วย พ่อลูกก็พักอยู่ครู่หนึ่งก็เตรียมตัวออกแกะรอยหมูป่าอีก เจ้าลูกชายก็บอก พ่อกลับดีกว่าพ่อมันเย็นค่ำแล้วพรุ่งนี้ค่อยมาใหม่ ฉันรู้สึกยังไงไม่รู้ไม่สบายใจเลยเฮ้ยไม่ได้อะค่ะตั้งใจแล้วถ้าไม่ได้หมูก็จะไม่กลับอะจะผูกห้างนอนกันในป่านี่แหละ ลูกชายก็เลยจนใจจะเซ้าซี้พ่อก็เลยเงียบ คนทั้งสองก็ลัดเลาะกันไปจนคนละทางถ้าพบหมูป่าแล้วจะส่งสัญญาณให้รู้ด้วยเสียงปืน ตาแปะนี่แกเห็นไหวอยู่ไหวอยู่ตรงพุ่มไม้ค่อยๆย่องพยายามทำเสียงให้เงียบกริบเชียว แล้วแกก็เบิกตาโตด้วยความลิงโลด ตอนนั้นตะวันกำลังโพลเพลใกล้จะลับเหลี่ยมเขาพอดีหมูป่าตัวอ้วนใหญ่ มองดูว่าเป็นตัวเมียกำลังนอนพักผ่อนอย่างสบายอารมณ์ นายแปะก็ประทับปืนเล็ง คราวนี้ต้องไม่พลาดนะเพราะว่าระยะใกล้มากแค่นี้เองก็หมายที่หัวเลยจะได้แม่นยำแล้วก็ไม่ทรมานสัตว์เกินไป เสียงเปรี้ยงแล้วโอ้ยแกตกใจแทบสิ้นสติเพราะมันเป็นเสียงคน แกกระพริบตาปริบๆแล้วก็ต้องเบิกตาโตเพราะว่าภาพตรงหน้าเนี่ย มันเป็นลูกชายแกเองเขาสิ้นใจตายในเวลาต่อมาในแปะนี่ร้องไม่เป็นภาษามนุษย์มนา อ่า แกรู้ว่าแกชอกช้ำเหมือนกับหัวใจแหลกสลายแกเห็นลูกเป็นหมูแกฆ่าลูกของแกเอง แล้วนี่ไม่เรียกว่ากรรมแล้วจะเรียกอะไรดีครับ ท่านผู้ฟังเรื่องของกรรมที่ทำไม่ว่ากับคนกับสัตว์ละมันก็บาปเหมือนกันทั้งนั้นแล้วสัตว์ก็ไม่ว่าจะเป็นตัวเล็กตัวใหญ่ ไม่ว่าจะโตขนาดควายขนาดช้าง ขนาดหมีหรือว่าสัตว์ตัวเล็กๆนักปราชญ์เขาเปรียบชีวิตของคนเอาไว้ว่าโลกนี้เหมือนโรงละครโรงใหญ่ที่รวมเอานักแสดงทุกชีวิตไว้ให้ดูชมกันตลอด ทุกชีวิตถูกกำหนดไว้ให้ทำเรื่องราวต่างๆทั้งดีทั้งชั่วทั้งสุขทั้งเศร้า ตราบจนกระทั่ง ไฟ กลบหน้า หรือแผ่นดินกลบร่าง นั่นแหละจึงจะยุติบทบาทชีวิตของตัวเองไว้ ก็เหลือแต่คุณงามความดีหรือว่าความเลวที่จะให้อนุชนคนรุ่นหลังได้มองเห็น สรรเสริญหรือว่าสาปแช่งก็แล้วแต่ที่ทำเอาไว้